คนมาแล้ว โรงแรมที่พัทยาดีมากนะคะ โอ้โห กว่าจะหาโรงแรมนี้เจอนะคะ ทุกคนก็คือว่า
ไม่รีวิวเถอะไอ้เหี้ยรำคาญ
แท็กซี่ <laughs> เสียงลูก อีเหี้ยอีสัตว์อยู่ข้างหลังคือลูก โอเค มันพูดแบบนี้ โอเค โอ้ยกูจงภูมิใจที่มีลูกแบบนี้ ค่ะ จะบอกว่า จะบอกว่าอันนี้รีวิวเดี๋ยว
พากูไปดักว่า
นี่ก็คือ โรงแรม มันทำอะไร I said damn like this is my son said like something behind me นี่ก็คือเตียงลูก โอเค มีสองเตียง ทุกคนกว่าจะเจอโรงแรมนี้ไม่ใช่ง่ายดายต่อแท็กซี่หนอต่อหนึ่งแล้วมาต่อมอเตอร์ไซค์อีก ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครรู้จัก คือมันอยู่ในซอยมาก โอเค ก็คือว่าประมาณนี้ก็เลยนั่งมาสองต่อหมดไปเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาทหนักหนักกว่ารถ หนักกว่ารถที่เขาเรียกอะไรแท็กซี่ตามขนส่งอีก ดูทุกคนก็ก็ก็โอเคนะ โรงอันนี้ก็คือ proper โรงแรมแบบ ก็เป็นโรงแรมค่อนข้างใหญ่อยู่ ประมาณสามดาวสามสี่ดาวปกติเราจะพักแบบว่า เออโรงแรมเล็กทีนี้
โอ้ยหยุดเถอะคนอากาศเช้าแหละ
แต่ลูก <laughs> แต่ลูกมาด้วยทุกคน
หยุด
โอเค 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 ไม่หยุดแล้วเขาไม่ชอบออกสื่อโอเค เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะพาลูกไปทำไปไปร้านตัดผมว่าเอออะไรว่าถามราคาว่าเท่าไหร่อะไรไง